จบเจ๊งฮะ เจ๊งฮะโอ้โหออก2ตัวตลอดเลยเยี่ยมจริงฮะหมดตู้ดิครับ
น้ำเต้า เสือ เสือ
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะชาวน้ำเต้าปูปลาทุกคนด้วยนะครับมาทุน 2,000 ห้องใหญ่สุดตามสไตล์ของบังเบิร์ดโอ้โห
ไก่ กุ้ง
มาทีไรแม่งออก2ตัวใส่ผมตลอดเลยนะฮะไม่อยากจะแทงเลยอะ
ไก่
มันเดายากฮะชิบหาย โอ้ มันเดายากจริงๆฮะ หนามย่อต้องเอาหนามบ่งฮะ กุ้งไก่เหมือนเดิม หนามย่อต้องเอาหนามบ่งหน่อยนะอ้าวกุ้งว่ะ กุ้งปูเย็ดแม
กุ้ง ปู
่
กุ้ง
แหมแม่งออก2ตัวทุกคนผมยังขอไม่แทงนะฮะ เฮ้ยลายอย่างนี้กุ้งมาต่อแน่นอนฮะ แต่ผมขอไม่ลงนะฮะเพื่อความสบายใจของผมนะทุกคน ขอลงหน่อยละกันนะฮะกุ้งเนี่ย ลงไป600ละกันนะติดกุ้งนะลายมันใช่กุ้งหรือเปล่านะ กุ้งมาตรงกลางฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ อ้าวชิบหายไม่ใช่ฮะ
น้ำเต้า เสือ ปู
มาน้ำเต้า ปูน้ำเต้าเสือนะฮะ ขอเน้นๆนะเพ่นะ3ตัวตรงๆนะ มากุ้งปลามา ขอเน้นๆนะครับเพ่ เน้นๆหน่อยครับเพ่ ชิบหายกุ้งเสือเย็ดแม่
เสือ
สัตว์ โอ
กุ้ง
้
กุ้ง
ออก2ตัวอีกแล้วพอกูแทงนี่ออก2ตัวอีกแล้วนะ เฮ้ย เป็นไรกูมากมาเนี่ยเย็ดแม่ เฮ้ย มันจะเกินไปนะอย่างเงี้ย โอ้โห ออก2ตัวตลอดเลยพอกูมาเล่นเนี่ย ปูไก่น้ำเต้านะ นั่นไงน้ำเต้ามาแล้วหนึ่งปู
น้ำเต้า
เต้าเสือปลาว่ะยันแม่
ปลา เสือ
หายไป200เลย ขอปูไก่แบบสุดกำลังเลยนะ ปูไก่400ไปเลย จะมาไหม มันจะมาไหมทุกคน ทุกคนว่ายังไงฮะผมขอปูไก่คู่เดียวเลย400เนี่ย ขอเน้นๆได้ไหมครับ โอ้โหไม่คูณให้ผมด้วยนะ จบเจ๊งฮะ เจ๊งฮะโอ้โหออก2ตัวตลอดเลยเยี่ยมจริงฮะหมดตัวดิครับ
น้ำเต้า เสือ เสือ
หัวร้อนด้วยตังเสียไป 2,000 ด้วยโอ้โหแถมยังหมดอีกโอ้ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมนะ มีไฮโลน้ำเต้าปูปลาบาคาร่ามีหมดอะมาเล่นด้วยกันนะครับผมนะผมก็เสียตังค์เองนะ 2,000 เนี่ยโอ้โห เฮ้ยหัวร้อนอะไรไปแล้วฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะท่านผู้ชมที่เคารพรักจุ๊บๆ